องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา พื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนเพียงหลวง สาม สาขาพระธาตุโบอ่อง และห้องเรียนสาขาบ้านใหม่ไร่ป้า ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ตามเกาะแก่งของเขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ เพื่อนิเทศติดตามและประเมินผลนโยบาย สาม เสาหลัก อันได้แก่ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ ให้เด็กได้สำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การปลูกฝังวินัยคุณธรรมและจริยธรรมให้เด็ก ส่วน ห้า กลยุทธ์นั้น คือการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียน ให้มีวินัยคุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ และการบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ พร้อมกันนั้นได้นิเทศติดตามโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน และโรงเรียนบ้านห้วยเสือ โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สูงและห่างไกล ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเช่นกัน ด้านดรชัยนนท์นิลพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม กล่าวว่า โครงการกองทุนการศึกษาเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้ประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีดำเนินงานเพื่อพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่เด็กนักเรียน โดยได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์เพื่อนำไปช่วยเหลือสถานศึกษา สนับสนุนเด็กนักเรียนที่ยากจน แต่มีความประพฤติดี ให้ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน ได้มีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาระดับที่สูงขึ้น มีอาชีพ มีงานทำ เป็นคนเก่ง คนดี และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป